วิธีการเล่น UNO ตะลุยมาตราตัวสะกด
ขั้นตอนที่ 1 ผู้เล่นจะได้รับการ์ดคนละ 5 ใบเท่าๆกัน โดยการ์ดที่เหลือจะนำไว้เป็นกองจั่ว โดยมีทั้งหมด 54 ใบ
ขั้นตอนที่ 2 ผู้เล่นที่แจกการ์ดจะเป็นผู้เริ่มเล่นคนแรก โดยวนไปทางซ้ายมือ
ขั้นตอนที่ 3 เมื่อถึงตาผู้เล่นแต่ละคนให้ผู้เล่นแต่ละคนหามาตราตัวสะกดหรือสระที่ตรงกับการ์ดข้างบนสุด เช่นคำข้างบนสุดเป็นคำว่าเจ็บที่เป็นมาตราตัวสะกดแม่กก หนูเลยลงคำว่ากับที่เป็นมาตราตัวสะกดแม่กกเช่นเดียวกันค่ะ
หากผู้เล่นไม่มีการ์ดตัวสะกดหรือสระตรงการ์ดบนสุด ผู้เล่นคนนั้นต้องจั่วใบจั่ว นี่ไงเจอแล้ว
หากผู้เล่นลงการ์ดเปลี่ยนมาตรา สามารถเปลี่ยนมาตราได้ตามใจชอบ เช่นตอนนี้การ์ดบนสุดเป็นแม่กบ หนูเลยใช้การ์ดเปลี่ยนมาตรา เปลี่ยนเป็นแม่กงค่ะ
หากผู้เล่นลงการ์ดย้อนกลับ จะทำให้เปลี่ยนทิศทางการเล่นจากวนซ้ายมือเป็นวนขวามือค่ะ
หากผู้เล่นเหลือการ์ดใบสุดท้าย ผู้เล่นต้องพูดว่า CR เป่า หากผู้เล่นลืมพูดว่า CR เป่า ผู้เล่นต้องหยิบการ์ดจากกองจั่วอีกหนึ่งใบ เจ็บ
ตอบ
ค่ะ เมื่อเราไม่มีมาตราตัวสะกดที่ตรงให้เราลงสระที่ตรงได้ค่ะ จากคำว่าค่ะ หนูเลยลงเป็นคำว่าบ้านค่ะ ดังนั้นมาตราตัวสะกดจึงเปลี่ยนเป็นแม่กนค่ะ
หอน
เรียน เปลี่ยนเป็นแม่กน
มีไหม เนื่องจากผมไม่มีผมก็เลยจับมาจากกองจั่วครับ ไม่เจอ ไม่เจอ นี่ไงเจอแล้ว เป็ด
นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นเกม UNO ตะลุยมาตราตัวสะกดแบบง่ายๆนะคะ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยมาเล่นกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย